หมีนั้นเป็นเจ้าของหลักการชอบ pattern ชอบแพลตฟอร์มชอบรายละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนมีระเบียบวินัยสูง ซึ่งหมีนั้นจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรครับทำอะไรก็ประเภทช้าๆแต่ชัวร์ไว้ก่อน และเขาก็ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกไม่ชอบความวุ่นวายจุดแข็งก็จะอยู่ที่มีความรอบคอบสูงรับผิดชอบดี สวัสดีครับเพื่อนเคยได้ยินคำว่าสัตว์สี่ทิศสัตว์สี่ประเภทนี้ไหมครับ ซึ่งอันนี้เขาเอามาจัดเป็นเครื่องมือเป็น life tool ที่ทำให้เรามีความเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นนะครับจะว่าไปแล้วคนเราจะมีลักษณะสัตว์สี่อย่างนี้แหละครับซึ่งแน่นอนฮะจะไม่มีสัตว์ตัวไหนที่สมบูรณ์พร้อมดีไปหมดมันต้องมีจุดแข็งจุดอ่อนใช่ไหมครับ ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสามารถที่จะรับมือคนได้ทุกประเภทแบบนี้ดีไหมฮะ อย่างแรกเลยก็เปรียบคนคล้ายกับกระทิงคงพอนึกถึงกระทิงออกนะฮะ มุทะลุดุดันโชเชะทันทีทันใดคนที่มีลักษณะเนี่ยเชื่อมั่นตัวเองสูงครับสูงซะจนไม่ฟังใครเลย รวมถึงมีลูกอึดลูกฮึดไม่เหลาะแหละอันนี้แล้วก็เยี่ยมยอดเลยนะครับ โดยจุดแข็งที่มีก็คือมีภาวะการเป็นผู้นำสูงกล้าชนกล้าเสี่ยงกล้ารับผิดชอบคนพวกนี้เป็นนักทำตัวจริงครับ ส่วนจุดอ่อนก็คือบางทีก็ถือตัวเองเป็นใหญ่ซะไม่รับฟังผู้ใดเลยแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาสั่งด้วย บางทีก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดจุกจิกนะฮะ ส่วนสัตว์ที่สองก็คือหมีครับ หมีนั้นเป็นเจ้าของหลักการชอบ pattern ชอบแพลตฟอร์มชอบรายละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนมีระเบียบวินัยสูง ซึ่งหมีนั้นจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรครับทำอะไรก็ประเภทช้าๆแต่ชัวร์ไว้ก่อน และเขาก็ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกไม่ชอบความวุ่นวายจุดแข็งก็จะอยู่ที่มีความรอบคอบสูงรับผิดชอบดี การกระทำก็มีเหตุผลรองรับแต่ก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเป็นพวกอนุรักษ์นิยมไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆรวมไปถึงไม่ค่อยรับฟังใครถ้าขัดกับความเชื่อตัวเองแล้วก็ทำให้บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีไอเดียใหม่ๆครับ สัตว์ประเภทที่3ก็คืออินทรีนกอินทรีเนี่ยจะเก่งในด้านการมองภาพกว้างชอบความแปลกใหม่ท้าทายเป็นพวกคิดนอกกรอบทำนอกกราฟ รักอิสระและก็จริงๆแล้วเป็นคนชอบคิดมากกว่าชอบทำนะฮะ ซึ่งจุดแข็งก็คือการมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรวมทั้งมองโลกในแง่ดีมีนวัตกรรมทำให้เขาสามารถแก้ไขปัญหาได้หลายเรื่องในเวลาเดียวกันด้วย ส่วนจุดอ่อนก็คืออาจมีปัญหาเรื่องการสื่อสารฮะที่คนอื่นจะคิดอ่านตามไม่ทันอีกอย่างหนึ่งอยู่ในโลกจินตนาการมากเกินไป หรือก็อาจจะล้มเหลวได้จากการที่ไม่ได้โฟกัสอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าคิดไปเรื่อยเปื่อย ส่วนประเภทที่ 4 ก็คือหนู หนูเนี่ยใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น สุภาพอ่อนโยน เป็นสัตว์ที่ตามใจเพื่อน ชอบเรียนรู้ แต่ก็ขี้กลัวนะครับ อ่อนไหวง่ายนิดนึง เป็นบุคลิกเฉพาะตัวฮะ โดยมีจุดแข็งอยู่ที่การเอาใจคนรอบข้าง สร้างความสุขให้คนเก่ง ประนีประนอมสูง ทำงานร่วมทีมกับคนอื่นได้ดี แบบว่ารับฟังใส่ใจเพื่อน เป็นนักประสานงานครับ จุดบอดก็คือจะขี้เกรงใจคนมากเกินไป ขี้กลัวไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไว้ใจคนง่าย อันเนี้ยจึงมักถูกคนอื่นเอาเปรียบ ไม่ชอบการเป็นผู้นำ แล้วก็ให้ความสำคัญกับอารมณ์ของตัวเอง เมื่อรู้แบบนี้ก็ลองประเมินดูนะครับ ว่าเราหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทไหน จะได้เสริมจุดแข็งปิดจุดอ่อนให้เหมาะสม และก็จัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอเคนะฮะ ทุกวันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์